ครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมมาในเกม Dream Date ครับผม ก็เกมนี้อยู่ในค่ายของ Mega แปดแปดแปด นะฮะก็เดี๋ยวมาดูเรื่องตารางการจ่ายนิดนึงฮะ Win up to สอง ทำไมถูกจังหรือว่า ต้องเพิ่มเบ็ดก่อนหรือเปล่ามันถึงจะตรงนี้มันถึงจะเพิ่ม ใช่ไหมเมื่อกี้หนึ่งจุด หนึ่งห้า อ่าใช่อันนี้มันขึ้นขึ้นตามอ่ายอดการเดิมพันของเรานะฮะอันนี้ Play in the historic or modern era you can change in base game คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูแล้วกันเนาะอันนี้ hot zone hot zone จะปรากฏในวงล้อ ในตรงกลาง หนึ่ง วงล้อที่หนึ่งกับห้า Land the lady and any date คืออะไรอ่ะผมไม่ค่อยไม่เข้าใจงง Select your dream date you can change your dream date in the base game อ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะกันเนาะอันนี้คือตัวแพงที่สุดใช่ไหม แล้วก็ลองลงมาอย่างนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์ Y อันนี้ scatter สาม สี่ ห้า อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูอ่ะสองร้อยสี่สิบสามรายการจ่ายนะฮะ แล้วมันเลือกอ๋อนี่ไง select era historic and modern you are entering select your dream date อ๋อโอ้นี่ไงอันนี้น่าจะเป็นสายลับ อันนี้เป็น นักผจญเพลิงเนาะ อันนี้จะเป็น ชาวแก๊งกับ อันนี้อะไรนักสนุกเกอร์เหรอ อันนี้แล้วกันสายลับแล้วกันอ่ะลองดู เอาเบ็ด สักสิบห้าได้ไหม อ่าโอเคไปลุย ก็เช่นเคยนะฮะอยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยง หากเสียขึ้นมาเดี๋ยวจะตามทุนคืนยากนะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ดวงเข้าช่วยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะมีดวงด้วยหรือเปล่านะ โอ้ย ขออภัยครับ เออเกมมันน่าสนใจอยู่นะ มันมันมีให้เลือกไอเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเนี่ยฮะ ไหนล่ะ เนี่ย มันเลือกได้สองเหมือนเป็นเลือกสองโหมดอะหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดู โอ้ยมาสองอัน เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง คืออะไร Big Win เหรอ เฮ้ย free spin คืออะไรไม่เข้าใจ อ้าว มาแบบงงๆ โหยทำไมโหลดนานจังเนี่ย ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะฮะ ลองเข้ามารับชมดูได้ที่ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เกมมิ่ง ขีด บาคาร่า ดอท คอม นะครับ หรืออยากจะสมัครสมาชิกก็ทักเข้ามาได้ที่ at sbg แปดแปดแปด นะฮะ มีพนักงานคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ยังไงก็ อ่า รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะไม่สบายกัน ตอนนี้ผมก็เริ่มฟุดฟิตฟุดฟิตแล้วเนี่ย กลัวจะเป็นไข้อยู่เหมือนกัน อ่ะ มา แปด free spin ครั้งที่หนึ่ง ว้าว ครั้งที่สอง ว้าว ครั้งที่สาม อ่ะ เข้าอยู่ ได้เท่าไหร่ อุ้ย แพงนะนี่ สองร้อยสามสิบห้า อ่ะ ว้าวอีก ได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหม ได้ สามตัวห้าสิบบาท ยังไง อ้าว ได้ เท่าไหร่เอ่ย ร้อยหกสิบ free spin ได้มา สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท โอเค เพราะเราเข้ามาแบบงงๆ <laughs> ผมก็ยังงงๆอยู่เลย เข้าได้ยังไง เดี๋ยวขอดูนิดนิดนึง เนี่ย มัน มันคืออันนี้ใช่ไหม Hot Zone เหรอ มันคือ Hot Zone ใช่ไหม Hot Zone Appear คือจะปรากฏตรงกลาง อ๋อ อ๋อ คือถ้าเกิดไอตัวที่เราเลือกเมื่อกี้ มันปรากฏที่หนึ่งกับห้าเนี่ย ไม่ไม่จำเป็นต้องผู้หญิงอยู่ข้างหน้าก็ได้มั้ง คิดว่านะฮะ เป็นผู้ชายก็ได้ แต่ถ้า มันเป็นเข้าคู่อ่ะ ที่เราเลือกไว้อ่ะ มันก็จะได้เงินแล้วก็ได้ free spin ด้วย อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 แล้วมัน มันเนี่ยมันบอกว่ามีคูณสองคูณห้าคูณสิบคูณยี่สิบหรือสี่สิบ total bet มันดูจากตรงไหนวะ อ่ะเดี๋ยวลองลองเมื่อกี้เราเลือก modern เนาะ เปลี่ยนเป็น historic ดู โอ้ยมีทรงโจรด้วย นี่เป็นน่าจะเป็นนักรบเนาะ อันนี้เป็น อันนี้เอาโรบินฮูดนี่ ไอ้หนุ่มผมยาว อ่ะเพิ่ม bet ยี่สิบบาทได้ไหมโอ้ไม่มีมีแต่ยี่สิบเอ็ดอ่ะไปยี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบเอ็ด ลองดูซิ โอ้เหมือนจะเหมือนจะมาดีนะฮะ ต้องลองดูต้องลองดู เมื่อกี้เข้าได้ free spin แบบงงง เมื่อกี้เห็นเหมือนผู้หญิงอยู่แถวแถวนี้ตรงช่องกลางด้วย ข้างหน้ามันไม่มี โอ้ยสี่ตัว ร้อยร้อยกว่าบาทเลย ถือว่าจ่ายแพงอยู่นะ นี่สี่ตัวเนี่ยถึงร้อยไหมเนี่ยเจ็ดสิบบาทเองเหรอ อ๋อมันตัวถูกกว่าใช่ใช่ เออเหมือนเหมือนจะ work อยู่นะฮะเกมนี้ Expanding Y in free spin play สอง เอ็กซ์ อ้าวมี Y ขยายด้วยเหรอ อุ้ยตกใจ ไหนขอลองเข้าอีกสักทีหนึ่งสิ เป็นยังไงอือหือไม่มี ต้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะ คือถ้าเกิดเนี่ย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 เฮ้ยนี่ไงมาอีกแล้วนั่นไงเห็นไหม เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวที่เราเลือกไว้เนี่ยมันจะมีรูปดอกไม้เนี่ยอยู่ตรงมุม ได้ร้อย ห้าบาทคูณห้าเท่าเออ ได้ร้อยห้าบาทกับแปด free spin มา ดูสิ เราจะได้สักเท่าไหร่รอบนี้ ว่าวหนึ่ง ว่าวไปสอง เฮ้ย ว่าวไปสาม เออ เข้าแล้ว สามตัวสามสิบห้า เออ สามตัวสามสิบห้า เออ สามตัวสามสิบห้า อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ถามจริง โอ้โห โคตรเกลือ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ สามตัวสามสิบห้า สามสิบห้า สามรอบ ได้มาหนึ่งร้อยห้าบาท free spin ได้มาหนึ่งร้อยห้าบาท กับไอตอนแรกที่เราได้ไอเนี่ยไอคู่เนี้ย ได้มาร้อยกว่าบาท อะไรวะเนี่ย <laughs> เบ็ดยี่สิบเอ็ดบาท เออ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาได้อีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย เข้า free spin อีกแล้ว ได้มาสี่ร้อยยี่สิบ คูณเท่าไหร่วะนี่ ยี่สิบ ยี่สิบเท่าเหรอ เอาไป เฮ้ย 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 โอ้โห ทำไมตัวนี้มันไม่ขยับไปอีก โอ้โห เอาได้เจ็ดสิบบาท อ่าได้อยู่ ได้อยู่ เปิดนี้ได้อยู่นะ เปิดนี้ได้อยู่นะ น่าจะได้ถึงพันอยู่มั้ง <laughs> โอ้โห แล้วมันเขียนว่า expanding y นี่มันคือ มันต้องเข้ายังไงให้มันได้ expanding y แล้วมันจะเว้นไว้ทำไม ทำไมมันไม่ลงมาด้วย โอ้โห เปิดสุดท้าย ว้าว อ๋อไม่ว้าวฮะ ได้มาสองบาทแปดสิบ <laughs> โอเค เปิด เปิดนี้ได้มาหกร้อยหกสิบบาทครับผม อ่า โอเค ก็เป็นการเล่นคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะฮะ Dream Date สำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้ามารับชมดูได้นะฮะ อ่า สำหรับผมนะ มันก็เป็นงงๆอยู่นะเกมนี้ก็ ยังไม่ได้เคยเข้า ยังไม่ ยังไม่ได้เข้าเอ่อ free spin จาก scatter นะ แต่มันเป็นการเข้า free spin จาก feature พิเศษของมันเนี่ย คือตัวนี้ ไอ ไอ hot zone อะไรเนี่ยแหละ <laughs> มาแบบงงๆสองสามรอบเนี่ย คือเข้าไอตัวที่เราจับคู่กันผู้ชายผู้หญิง เนี่ยมันมีให้เลือก อ่า เหมือนกับว่าแบบย้อนยุคกับแบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็งงๆหน่อยอ่ะ อืม ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เนาะ โอเค ก็ยังไงขอฝากไว้นิดนึงนะฮะ สำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้ามารับชมดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เกมมิ่ง ขีด บาคาร่า ดอท คอม นะครับ ก็หน้าเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มีให้เลือกหลายอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบอล พวก อ่า คาสิโน เกมสล็อต หวยก็มีนะฮะ หรือจะอ่านข่าวสารกีฬาก็มีให้อ่านเรื่อยๆนะฮะ คอยอัปเดตเรื่อยๆ หรือใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ ก็ทักเข้ามาได้ที่ at s b g แปดแปดแปด นะครับผม โอเค ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวเกมใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ยังไงวันนี้ผมขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เราวันนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ